เล่าเรื่อง by LEMON INDY เรื่องวิฬาร์อาถรรพ์ตอนที่3เชือกหนังสีดำม้วนเป็นวงกลมอยู่ในมือของพรานไพรเขายกขึ้นจบบนหัวพึมพำภาวนาคาถาสักครู่แล้วจึงยื่นส่งให้น้องชายพรานน้อยรับมายกไหว้แล้วถือไว้ ความร้อนแรงแล่นว่าผ่านแขนขนลุกสู้ทั้งตัวเขาก้มลงพิจารณาเชือกอาคมในมือคะเนว่ามันน่าจะยาวประมาณ2 เมตรตลอดทั้งเส้นหนังเต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์พราวไปหมด เสียงเนิบช้าของพี่ชายเล่าถึงความเป็นมาของเส้นเชือกข้าได้มันมาจากพ่อหมอที่นับถือเมื่อเกือบ10 ปีก่อนเล่ากันมาว่าเชือกเส้นนี้สามารถจับสัตว์ร้ายหรือภูตผีวิญญาณได้ถือเป็นของขลังขั้นสูง แต่เวลาที่ผ่านมาตัวข้าเองยังไม่เคยลองใช้เลยไม่รู้ว่ามันจะขลังจริงไหมพี่เลยไม่มั่นใจว่าจะจับมันได้หรือเปล่าใช่แต่ถึงยังไงเราก็ไม่มีทางเลือกทั้งหมดเงียบงัน ทุกคนจับจ้องเชือกอาคมในมือพรานน้อยด้วยความรู้สึกนึกคิดที่แตกต่างกันไป สุดท้ายพรานผู้เป็นต้นเหตุของเรื่องจึงเอ่ยเบาๆยังไงเราก็ต้องเสี่ยงพี่ข้าเชื่อว่าแมวตัวนั้นจะทำให้เราลืมตาอ้าปากได้ เขายื่นส่งเชือกคืนให้พี่ชายพรานไพรรับมายัดใส่ย่ามไว้ตามเดิมเขาลุกขึ้นยืนเงยหน้ามองฟ้าครามเข้มยาม10 โมงจะทำยังไงต่อละพี่เองกับไอ้หินไปทำแร้วดักสัตว์ไว้หลายๆอันใช้เถาวัลย์แทนเชือก จากนั้นก็วางไว้ตามทางด่านหรือทางที่เองคิดว่ามันจะมาเขาหยุดคิดเล็กน้อยข้าเชื่อว่าภายในวันสองวันนี้มันจะต้องผ่านมาอีกแค่นั้นเองเหรอพี่พรานไพรผงกหัว แล้วเชือกอาคมเองไม่ต้องห่วง ข้ากำหนดแผนจัดการมันเอาไว้แล้วทำตามที่ข้าสั่งก็พอพรานน้อยมีสีหน้าสงสัยแต่ก็หันไปชักชวนลูกชายให้ช่วยกันหาวัสดุมาจัดสร้างกับดักตามคำสั่งพี่ชาย แล้วดักสัตว์เกือบ10 อันถูกติดตั้งอยู่ตามเส้นทางด่านสัตว์ที่พรานน้อยและหินคาดว่าเจ้าแมวตาเพชรจะต้องเดินผ่านหลังจากตรวจตราความเรียบร้อยอีกพักใหญ่ คนทั้งสองก็กลับมาพบกับพรานไพรซึ่งนั่งหลับตาบริกรรมคาถาโดยมีเชือกอาคมวางสงบนิ่งอยู่บนหินใหญ่พริบตานั้นเองเหตุการณ์ประหลาดมหัศจรรย์เกินกว่าที่ใครจะคาดคิดก็บังเกิดขึ้นเมื่อเส้นเชือกค่อยๆบิดไปมาเหมือนมีชีวิตสะบัดซ้ายทีขวาทีราวกับงูยิ่งพรานไพรบริกรรมรัวเร็วขึ้นเส้นเชือกอาคมก็ดีดตัวเร็วตามไปด้วยจนสุดท้ายเส้นเชือกก็สะบัดขึ้นไปในอากาศแล้วตกวูบลงสู่มือที่รอรับอยู่ พรานวัยฉกรรจ์ลืมตาแล้วเป่าพรวดเขม่นมองของขลังในมือด้วยความพอใจสองพ่อลูกถลาเข้ามานั่งด้านข้างสีหน้ายังฉายแววตื่นตะลึงภาพของเชือกอาคมที่เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตยังติดตา พรานไพรยกเชือกขึ้นจบแล้วหันมาถามเรียบร้อยดีใช่ไหมพรานน้อยยบยักหน้าพี่ชายยิ้มแย้มดีต่อไปก็แค่รอเวลาเท่านั้นเองกับไอ้หินหมั่นไปดูกับดักถ้าเห็นอะไรผิดปกติก็รีบมาบอกข้า ข้าต้องเตรียมของอีกเล็กน้อยเชื่อเถอะไอ้น้อยแมวตาเพชรเห็นจะหนีเองกับข้าไม่พ้นตกลงพี่อีกอย่างห้ามทำอะไรที่ข้าไม่ได้สั่งถ้าเองเจอแมวตาเพชรอย่าเข้าใกล้หรือทำอะไรมันให้มาบอกข้าก่อน อีกสักพักเองสองคนก็ไปได้แล้วพรานวัยกลางคนลุกขึ้นยืนแล้วก้าวหายเข้าไปในราวป่าทิ้งสองคนพ่อลูกให้นั่งมองตากันด้วยความรู้สึกอันบอกไม่ถูกบ่าย3 โมงตรงแดดอ่อนลมสงบหลังจากงีบกลางวันพักใหญ่ พรานน้อยก็ชักชวนลูกชายให้ไปตรวจตราดูแล้วดักสัตว์ 2-3 อันแรกผ่านไปโดยไม่มีสิ่งผิดปกติใดแต่พออย่างเข้าแนวป่าซึ่งติดตั้งแล้วอันที่สี่ไว้เท่านั้น หินก็อุทานออกมาแล้วเพ่นพรวดเข้าไปยืนข้างเศษซากซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นแร้วดักสัตว์มาก่อนบัดนี้มันกลายเป็นเพียงท่อนไม้หักพังและเถาวัลย์รุ่งริ่งกระจัดกระจายเต็มบริเวณ พร้อมกันนั้นยังพอมองเห็นรอยอุ้งตีนเล็กๆปรากฏอยู่ทั่วไป ชายหนุ่มก้มลงหยิบไม้ขึ้นมาหนึ่งท่อนแล้วหันมองบิดาพรานน้อยหรี่ตาลงแร้วที่เขากับลูกชายสร้างแข็งแรงและทนทาน สามารถดักสัตว์ป่าได้ตั้งแต่ขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ ต่อให้เป็นเสือโคร่งพรานวัยกลางคนก็มั่นใจว่าจะไม่สามารถแหกหนีไปได้แต่จากหลักฐานที่เห็นอยู่ในตอนนี้กลับมีสัตว์บางตัวทำลายแร้วลงอย่างง่ายดาย เสมือนว่ามันมีเรี่ยวแรงมหาศาลผิดธรรมดาแมวตาเพชรเขาพึมพำหินโยนไม้ทิ้งแล้วเดินมาหาเอายังไงดีพ่อไปดูอันที่เหลือก่อนแล้วค่อยว่ากันพรานน้อยตัดสินใจแล้วออกเดินนำทั้งที่ใจเต้นระรัว แล้วอีก3อันพังยับเยินในสภาพไม่แตกต่างกันรอยอุ้งตีนเล็กๆปรากฏทั่วไปหมดพรานน้อยทรุดตัวนั่งพิจารณาร่องรอยอย่างถี่ถ้วนเขาค่อนข้างมั่นใจว่ามันคือแมวตาเพชรอย่างแน่นอน หันมองลูกชายที่ยืนมองรอบด้านอย่างระแวดระวังหินถือมีดเดินป่าไว้แน่นเหมือนกำลังหวาดหวั่นภัยอันตรายไอ้หินชายหนุ่มสะดุ้งเฮือกพรานน้อยลอบถอนหายใจหนักลูกชายของเขาใจเสาะเกินกว่าจะเป็นพรานที่ดี เองไปตรวจดูตามแนวป่าฝั่งนู้นว่ามีร่องรอยอื่นอีกไหมหินแยกไปอีกทางพรานน้อยหันกลับแล้วมุ่งตรงไปยังป่ารกกระทึบอีกด้านก้มก้มเงยเงยอยู่สักพักจนแน่ใจว่าไม่มีอะไรหลุดรอดสายตาไปได้แล้วเขาก็กลับไปหาลูกชาย เจออะไรไหมไอ้หินไม่เจอพ่อกลับไปหาลุงเองกันทั้งสองเร่งฝีเท้าเพื่อให้ทันก่อนฟ้ามืดแต่ยังไม่ทันจะไปถึงพรานไพรก็วิ่งสวนมาอย่างร้อนรนตื่นเต้นเขาโบกมือให้คนทั้งสองตามข้ามา ไอ้แมวตาเพชรเสร็จข้าแล้วแม้จะยังงุนงงแต่คำพูดของพรานไพรก็สร้างความตกตะลึงให้คนทั้งสองไม่น้อยทั้งคู่เร่งฝีเท้าติดตามพรานวัยฉกรรจ์ซึ่งเลี้ยวไปตามทางด่านแคบเล็กด้วยความคล่องแคล่วชั่วเวลาไม่นานนัก ทั้งหมดก็ได้ยินเสียงร้องแหลมเล็กเกรี้ยวกราดพร้อมทั้งเสียงดิ้นรนรุนแรงพอพ้นจากต้นพระเจ้าห้าพระองค์ขนาดใหญ่พวกเขาก็ต้องอุทานออกมาแมวสีดำดวงตาแวววาวกำลังดิ้นรนอย่างถึงที่สุด เชือกอาคมมัดแน่นอยู่ที่ข้อเท้าหน้าข้างขวาพรานน้อยกำลังจะถลันไปที่แมวตาเพชรแต่พี่ชายยกมือขวางเอาไว้สีหน้าพรานไพรเคร่งเครียดอย่าไอ้น้อยไม่เห็นหรือยังไงว่ามันกำลังคลั่ง เจ้าแมวดำตาเพชรสะบัดตัวรุนแรงอ้าปากส่งเสียงร้องขู่ตลอดเวลามันมองมายังคนทั้งสามด้วยดวงตาแวววาวแฝงความโกรธแค้นพรานไพรรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนพิกลเมื่อเผชิญหน้ากับดวงตาคู่นั้นเขาสังหรณ์ใจไม่ดี แต่ก็พยายามขับ โลกความรู้สึกนั้นออกไปสาวเท้าอย่างระวังเจ้าแมวดำพยายามกระโจนเข้าหาแต่เส้นเชือกอาคมกลับรั้งมันเอาไว้แน่นพรานผู้เจนไพรท่องบริกรรมอาคมหวังจะสะกดความดุร้ายฉับพลันนั้นเองเชือกอาคมก็เคลื่อนไหวดุจมีชีวิต ยิ่งเจ้าแมวตาเพชรขยับตัวมากเท่าไหร่เชือกก็ยิ่งรัดแน่นขึ้นตามไปด้วยสุดท้ายเจ้าแมวดำก็หมดฤทธิ์นอนแน่นิ่งไม่ไหวติงพรานไพรจรดฝีเท้าจนเกือบจะถึงตัวมันอยู่แล้ว เขาชะงักเล็กน้อยพรานสองพ่อลูกยังคงหยุดยืนห่างออกไปประมาณ10 เมตรไอ้น้อยพรานพี่ชายเรียกหนักแน่นเองจำไว้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเองห้ามแก้เชือกออกเป็นอันขาดน้องชายพยักหน้าเขาจึงหันกลับไปหาแมวตาเพชรอีกครั้ง นายพรานหลับตานิ่งสวดอาคมค่อยๆเอื้อมมือกะเชือกออกจากแร้วตลอดเวลาแมวตาเพชรสลบสลายตัวอ่อนกระทั่งเขาอุ้มมันมาไว้ในอ้อมแขนพรานไพรก็เป่าลมใส่กระหม่อมเจ้าแมวดำสะดุ้งเฮือกแล้วแน่นิ่งไปอีกครั้ง เขาถอนหายใจเหนื่อยอ่อนก้าวเดินกลับมาหาคนทั้งสองยื่นส่งร่างกายซึ่งมีมูลค่าหลักล้านให้แก่พรานน้อยเราต้องรีบกลับบ้านไอ้น้อยข้ายังต้องทำพิธีอีกตอนนี้ยังวางใจไม่ได้ พรานน้อยเหม่อมองแมวตาเพชรในอ้อมแขนมันคือโชคมหาศาลที่จะเปลี่ยนแปลงเขาและครอบครัวหินขยับตัวมาใกล้บิดาตอนนี้เชือกอาคมหลายตัวออกจนสามารถมองเห็นตัวมันได้ถนัดชัดเจนไม่ได้แตกต่างจากแมวธรรมดาทั่วไป ยกเว้นเพียงตาเพชรลวดลายประหลาดและประกายสีทองอ่อนจางซึ่งแทรกอยู่แทบจะทุกขุมขนชายหนุ่มอดสยิวกายด้วยความกลัวไม่ได้เขาสัมผัสได้ถึงความอาถรรพ์และเคราะห์ร้ายที่วนเวียนอยู่ภายในตัวของมัน ไปกันเถอะไอ้น้อยพรานไพรบอกกับน้องชายสีหน้าผ่อนคลายไปไม่น้อยเขากำลังจะก้าวเดินแต่หูกลับได้ยินเสียงใบไม้พลิกรวดเร็วยังไม่ทันหันกลับไปมองพรานน้อยก็ตะโกนดังลั่นจงอางพรานไพรหันขวับ จังหวะเดียวกับที่พญางูชูคอแล้วฉกพรวดเขายกมือขึ้นกันตามสัญชาตญาณอสรพิษร้ายจึงฝังคมเขี้ยวที่ข้อมือมันกัดแน่นเหมือนปลิงพรานน้อยยัดแมวตาเพชรให้ลูกชายกระชากมีดจากเอวกระโดดเข้าจับที่หัวงูร้าย ใช้มีดคมกริบตัดหัวของมันออกมาเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที พรานน้อยยังคงใช้มีดสับหัวของพญาอสรพิษจนเละเทะกลายเป็นเศษเนื้อจากนั้นเขาจึงหันกลับมามองหน้าพรานไพรพี่ชายกุมแผลแน่นสีหน้าซีดเซียวพี่ไพรเป็นอย่างไรบ้าง น้ำเสียงร้อนรนระคนห่วงใยอย่างถึงที่สุดพรานไพรสายหน้าจับไหล่น้องชายจ้องไปในดวงตาตื่นตระหนกคู่นั้นจำไว้นะไอ้น้อยอย่าแก้เชือกอาคมหินได้แต่ยืนนิ่งมองลุงกับพ่อหายนะแรกบังเกิดขึ้นแล้ว รอติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่ฟังมาจนจบ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา